ถ้าวันนี้คุณต้องการทำธุรกิจงานสกรีนแก้ว แต่คุณต้องการเครื่องที่จะมาช่วยลดคนงานและเพิ่มกำลังการผลิตให้มากยิ่งขึ้น วันนี้ผมแนะนำพระเอกของเราเลยนะครับ ตัวเครื่อง Mini Auto ผมบอกได้เลยว่ามันคือเครื่องที่ High Precision มากๆเลย เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันครับผมไป ครับผมสวัสดีด้วยนะครับผมผมต้นณัฐพลนะฮะจากบริษัทนิจินนะครับผมก่อนอื่นเลยต้องสวัสดีเพื่อนๆแล้วก็สวัสดีแฟนเพจทุกช่องทางออนไลน์เลย แล้วที่สำคัญและขาดไม่ได้เลย สวัสดีลูกค้าที่น่ารักของผมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้นะฮะผมจะพามาดูเจ้าพระเอกของเรานั่นก็คือตัวเครื่อง Mini Auto นะครับเป็นโมเดลที่เราถือว่าเป็นพระเอกของวงการการสกรีนแก้วพลาสติก หรือสกรีนบรรจุภัณฑ์ทรงกระบอกณตอนนี้เลย ด้วยความที่ตัวเครื่องเนี่ยเป็นระบบออโต้ทั้งระบบเลย เราไม่ต้องมีการหยิบงานเข้าและงานออกทีละชิ้นทีละใบอีกต่อไปแล้ว ตัวเครื่อง Mini Auto นะครับเหมาะสำหรับคนที่ต้องการใช้คนงานเนี่ยที่น้อยแต่กำลังการผลิตมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องตัวนี้ผมบอกได้เลยว่ามันคือเครื่องที่ High Precision มากๆ เป็นเครื่องที่กระแสตอบรับดีมากๆ แล้วก็ที่สำคัญและขาดไม่ได้เลยนะฮะผมต้องขอบคุณลูกค้าท่านนี้มากๆเลย เป็นเจ้าของเครื่องที่ผมกำลังที่จะพาทุกท่านไปดู เกริ่นนิดนึงนะครับ ลูกค้าท่านนี้ก็เป็นลูกค้าที่ประกอบธุรกิจการสกรีนแก้วพลาสติก หรือสกรีนบรรจุภัณฑ์มาสักระยะหนึ่งแล้ว แล้วด้วยปริมาณงานที่ไหลเข้ามาในตัวของธุรกิจของลูกค้าทำให้ธุรกิจเนี่ยก็เติบโตมากยิ่งขึ้น แล้วปัจจุบันเนี่ยลูกค้าก็มีตัวเครื่องที่เป็นระบบ semi-auto ที่เราหยิบเข้าหยิบออกกันเนี่ยหลายตัวอยู่แล้ว แต่ปัจจุบันลูกค้าต้องการลดคนงานเอาคนงานไปลงในส่วนของตัวเครื่องจักรอื่นๆ แล้วก็สำหรับออเดอร์ที่มันเป็น gap ใหญ่ๆ ก็สามารถที่จะเอามาลงในส่วนของตัว mini auto ได้ ซึ่งก็ทำให้คนคุมเครื่องน้อยลง แต่ในทางกลับกันกำลังการผลิตเพิ่มมากยิ่งขึ้น ก็เท่ากับว่าต้นทุนของลูกค้าต่ำลง แต่พอกำลังการผลิตของลูกค้ามากยิ่งขึ้น ก็เก็บกำไรก็มากยิ่งขึ้น เป็นธรรมชาติของตัวธุรกิจอยู่แล้ว เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันว่าเจ้า mini auto มันพิเศษยังไงนะครับทำไมผมถึงภูมิใจนำเสนอ แล้วก็ทำไมมันถึงฮอตฮิตมากๆ ในวงการของการสกรีนแก้วพลาสติกในปัจจุบัน เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับไป อันนี้ก็จะเป็นโชว์รูมแรกของเรา ตัวนี้ก็จะเป็นตัวชิ้นงาน เดี๋ยวแวะสักนิดนึง ก็จะเป็นตัวชิ้นงาน มีทั้งตัวชิ้นงานที่ออกมาจากตัวเครื่อง pad print เครื่อง silk screen นะครับ เครื่อง hot stamp แล้วก็รวมถึงเครื่อง heat transfer ด้วยประมาณนี้นะครับ ภาพโดยรวม แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเครื่อง semi auto นะครับ เป็นตัวปีโมเดล สองพันสิบแปด ก็รองรับทรงกระบอกและพื้นเรียบ ตัวนี้ก็เป็นเครื่องปีโมเดล สอง พันยี่สิบเอ็ด ซึ่งใช้ระบบ Servo Motor ในการทำงาน แล้วก็มีหน้าจอ Touch Screen ด้วย เดี๋ยววันหลังผมจะมารีวิวความแตกต่างให้ดูนะครับทั้งสองตัวว่าแตกต่างกันยังไง จริงๆสองตัวนี้นี่คือพระเอกเลยนะครับ เพราะว่าสองตัวเนี่ยนะครับเหมาะสำหรับคนที่เริ่มต้นธุรกิจในการประกอบธุรกิจการสกรีนพวกบรรจุภัณฑ์เพราะว่าด้วยความหลากหลายของตัวงานรองรับตั้งแต่บรรจุภัณฑ์ทรงกระบอกรวมถึงพื้นเรียบ แล้วก็ไม่จำกัด material ด้วยพลาสติกเหล็กอลูมิเนียมได้หมด แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวพวก heat transfer นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัว pad print เป็นสองสี ตัวนี้ก็จะเป็นตัว pad print เหมือนกัน แต่ว่าเป็นตัวระบบ servo motor ซึ่งเป็นตัวใหม่ที่เราทำตลาดเหมือนกัน ลูกค้าท่านใดที่เข้ามาบริษัทผมก็เข้ามาเยี่ยมชมโชว์รูมของเราได้ เราก็มีตัวเครื่องต่างๆ มากมาย หรือลูกค้าอยากรู้ว่างานของลูกค้าเนี่ยควรที่จะใช้เครื่องไหนในการสกรีนในการทำงานบอกได้เลย ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมแนะนำให้ครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นโซนของทีมแอดมินแล้วก็ทีมเขียนแบบนะฮะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็ไปดูมินิออโต้พร้อมๆกันนะครับครับผมทุกคนเราก็มาถึงตัวโรงนะครับที่จะตรวจสอบตัวเครื่องจักรขั้นตอนสุดท้ายและในการรอส่งมอบเครื่องให้กับลูกค้านะครับผมก็จะมีตัวเครื่องตัวนี้ก็จะเป็นตัว pad print แต่ว่าเป็นหนึ่งสีเป็น conveyor แล้วก็จะมี pad print สี่สี แล้วก็จะมีเครื่องอื่นๆที่เราทำตลาดอยู่ ด้านนี้ก็จะเป็นตัวมินิออโต้นะครับ ตัวไหนที่เราเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วเราก็จะซีลแพ็คแล้วก็รอจัดส่งนะครับผมประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นโรงในการตรวจสอบเอ่อตัวเครื่องจักรขาออกนะครับ ให้ดูคร่าวๆนะประมาณนี้นะครับผม ครับผมทุกคนตอนนี้ทีมช่างก็กำลังที่จะประกอบตัว fixture ติดตั้งใส่เข้าไปเพื่อที่จะรอเดินแบบเต็มระบบ เพื่อที่จะตรวจสอบ คิว ซี คุณภาพต่างๆ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะส่งมอบลูกค้าเพื่อที่จะตอกย้ำคุณภาพงานนะครับ แล้วก็ตรวจสอบรายละเอียดให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่สุดนะครับ ก่อนที่ตัวเครื่องจะส่งถึงมือลูกค้าก็จะเป็นขั้นตอนที่เน้นย้ำมากๆอ่าประมาณนี้ก็เดี๋ยวผมพาไปอธิบายรายละเอียดว่าแต่ละตัวแต่ละระบบทำงานอย่างไรนะครับผมแล้วท้ายคลิปก็จะให้ดูการทำงานทั้งหมดอีกทีหนึ่งการทำงานจริงนะครับผมประมาณนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวถาดเป็นถาด loading เอาไว้ใส่แก้ว ถาดตัวนี้รองรับตัวการวางแก้ว ห้าสิบ ใบครับเราก็สามารถที่จะแกะแก้วแก้วลังหนึ่งบรรจุอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน ใบเป็นมาตรฐานเลย เราก็สามารถที่จะแกะแก้วเป็นแถวเรียงทีละ ห้าสิบ ใบเรียงกันจนเต็มนี่ได้เลย ซึ่งมันทำให้เราสะดวกไม่ต้องมาคอยโหลดงานใส่ทีละ ห้าสิบ ใบลงบนสายพาน ซึ่งตัวนี้ก็เป็นฟังก์ชันที่เพิ่มขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะให้ลูกค้าทำงานได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นตัว flip auto หลักการทำงานคือแก้วเขาจะไหลมาที่ตัวระบบ flip ตรงนี้ ตัว flip ตัวนี้เราก็สามารถที่จะตั้งได้นะครับจำนวนได้ว่าจะให้ สิบ ใบ สามสิบ ใบ สี่สิบ ใบ ห้าสิบ ใบ ในการพลิกสักทีหนึ่งตัวนี้เราก็ใช้ระบบ pneumatic นะครับหรือว่าระบบกระบอกลมเชื่อมต่อกับตัวโปรแกรมเพื่อที่จะตอบสนองตั้งค่าตามสิ่งที่ลูกค้าต้องการ พอพลิกมาเสร็จปุ๊บบรรจุภัณฑ์มาโหลดเข้าไปที่ตัวสายพานลำเลียงอีกทีหนึ่งนะครับ ครับผมพอเข้ามาสู่ตัวระบบสายพานลำเลียงเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับก็เข้ามาอยู่ในส่วนของตัว loading ตัวแขนกล loading เนี่ยเราใช้เป็นตัวระบบ servo motor นะครับผมซึ่งทำให้ประหยัดแรงลมเพราะว่าเขาไม่ได้ใช้ลมในการทำงานมันก็เลยทำให้ตัวเครื่องทำงานได้ไวประหยัดแรงลมแล้วก็ที่สำคัญมัน high precision เพราะว่าคือมันประสิทธิภาพสูงอยู่แล้วด้วยความที่มันเป็น servo motor แล้วเราสามารถที่จะตั้งค่าได้ละเอียดมากๆเพราะว่ามันไม่มีค่าบวกลบหรือ tolerance ของกระบอกลมเข้ามาเกี่ยวข้องอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เราพัฒนาเพิ่มเติมขึ้นมาก็ดีมากๆแล้วก็ว้าวมากๆแล้วขั้นตอนต่อไปพอผ่านตัวระบบ loading มาเสร็จปุ๊บตัวนี้ก็จะเป็นตัวนำบรรจุภัณฑ์ออกจากตัวสายพานลำเลียงเพื่อที่จะมาสู่ตัวระบบ fixture ของเรานะครับตอนนี้ก็ระบบ fixture ของเราเนี่ยจะเป็นแกนแบบนี้ซึ่งเป็นแกนยาวเลยก็รองรับทั้งแก้วสั้นแก้วยาวแก้วขนาดกลางก็ได้แล้วก็ไม่มีเหวี่ยงผมเพราะว่าแกนเนี่ยค่อนข้างที่จะยาวนะครับพอแกนยาวเสร็จปุ๊บก็ลดปัญหาการเหวี่ยงไปได้เลยแล้วก็มาสู่ตัว conveyor ของเรานี่ก็มี สิบสอง station ในปัจจุบันทำไมถึงต้องมี สิบสอง station เพราะว่าจริงๆเราเคยทดลองตั้งแต่ หก station แปด station แต่เราก็ final เป็น สิบสอง station เพราะว่า สิบสอง station เนี่ยให้กำลังการผลิตที่สูงที่สุดแล้วก็ประสิทธิภาพดีที่สุดในปัจจุบันแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นหน้าจอ touch screen นะครับผมหน้าจอ touch screen ก็สามารถที่จะดูค่าระบบ ไอ โอ ต่างๆได้ว่าเซ็นเซอร์ตัวไหนทำงานบ้างไม่ทำงานบ้างนะครับแล้วก็สามารถที่จะกำหนด jiggle หรือว่าระยะการหน่วงของตัวระบบต่างๆได้แล้วก็ด้วยความที่ตัวนี้สามารถที่จะเพิ่มความเร็วรอบได้เพราะว่าระบบซ้ายขวานะครับหรือว่าระบบ การปาดสีและปาดกบเนี่ยนะครับเราใช้เป็นระบบ servo motor ซึ่งมันทำให้ประสิทธิภาพในการทำงานหรือค่า tolerance ต่างๆที่มันมีอยู่ในกระบอกลมเนี่ยมันไม่เกิดขึ้นมันก็ส่งผลให้คุณภาพการทำงานหรือว่าลายสกรีนความเร็วต่างๆมันดีมากยิ่งขึ้นอ่าประมาณนี้อันนี้ก็คือสิ่งที่เราพัฒนาเพิ่มเติมขึ้นมาแล้วก็ชุดนี้เป็นสิ่งที่เรา add เพิ่มขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นชุดระบบเซ็นเซอร์ในกรณีที่ตัวเครื่องทำงานผิดพลาดหรือว่าไม่มีแก้วไหลเข้าไปสู่ระบบ fixture ตัวเครื่องเนี่ยก็จะไม่ทำงานส่วนตัวระบบใบปาดกบแล้วก็ปาดสีเนี่ยเราก็ยังคงต้องเป็นตัวระบบลมอยู่ซึ่งก็ให้ประสิทธิภาพดีอยู่แล้วเพราะว่าเขาใช้ลมค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ อ่าประมาณนี้ แล้วก็ตัวระบบกำหนดจุดเริ่มต้นและกำหนดจุดจบของ line screen เนี่ยพอเราใช้เป็นระบบ servo motor มันก็ดีตรงที่เราไม่ต้องมาใช้ stopper ในการกำหนดค่าแล้วนะครับ ตัวนี้เราก็สามารถที่จะป้อนค่าผ่านตัวเลขต่างๆได้เลยนะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่ามันว้าวแล้วก็มันสะดวกสบายในการทำงานมากๆนะครับผมที่แรกที่เดียวในไทยนะตอนนี้ผมบอกเลยนะครับผมที่ใช้ระบบนี้อยู่ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวดันก้นแก้วเพื่อที่ให้เกิดความแนบชิดเวลาตัวเครื่องทำงาน เพราะว่าด้วยความที่ตัวเครื่องมันเป็นระบบ auto มันทำงานค่อนข้างที่จะไวเป๊ะตามไปด้วย พอตัวเครื่องเขาผ่านระบบการสกรีนเรียบร้อยแล้ว ตัว conveyor เนี่ยก็จะหมุนมาเรื่อยๆ พอหมุนมาเรื่อยๆ เสร็จปุ๊บพระเอกของเราอีกตัวหนึ่งที่ขาดไม่ได้ไม่งั้นจะไม่เป็น auto ตัวนี้เนี่ยเปรียบเสมือนแขนของเราเลย จะมีหน้าที่วิ่งไปนะครับ ตัวนี้ใช้ระบบกระบอกลมในการวิ่งไป แล้วก็ใช้ระบบ vacuum ตัวนี้ก็เป็นตัวมอเตอร์ vacuum นะครับผมดูดกับตัวแก้วหรือบรรจุภัณฑ์เนี่ยออกมา พอดูดออกมาเสร็จปุ๊บเขาก็จะมาคว่ำหน้าลงนะครับ ใช้ระบบลมเหมือนกันในการคว่ำหน้าลง เพื่อที่จะปล่อยตัวแก้วหรือบรรจุภัณฑ์เนี่ยลงบนระบบสายพาน ซึ่งระบบสายพานของเราตัวนี้ก็จะเป็นระบบสายพานที่เป็นสายพานแล้วก็เป็นตู้อบลมร้อนในตัวด้วยอ่าเราดูภาพ ประมาณนี้นะครับ ตู้อบลมร้อน ตู้อบลมร้อนตัวนี้ก็สามารถที่จะตั้งอุณหภูมิได้ ตั้ง speed ของตัวสายพานได้ ตั้งความเร็วของตัวพัดลมได้นะครับผมพอออกมาจากตู้อบลมร้อนเสร็จปุ๊บนั่นหมายความว่าตัวแก้วเนี่ยแห้งและจับได้แล้วจริงๆเนี่ยเรา เก็บตั้งแต่ตรงนี้เลยก็ได้ แต่ว่าตอนนี้นะครับด้วยความที่เราอยากให้มันดีมากยิ่งขึ้น เราได้เพิ่มระบบตู้อบลมเย็นนะครับ ตู้อบลมเย็นก็เป็นระบบสายพาน auto เหมือนกันนะครับ พอออกมาจากลมร้อนเสร็จปุ๊บมาผ่านลมเย็นเนี่ยซึ่งทำให้หนึ่งเลยสีแห้งแล้วสองเลยแก้วไม่เก็บความร้อนนะครับผมก็เป็นฟังก์ชันที่เราเพิ่มเติมขึ้นมาให้กับลูกค้าประมาณนี้ เราก็สามารถที่จะเก็บชิ้นงานได้ทันทีเลย อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีมากๆ ตัวเครื่อง mini auto ก็อย่างที่บอกว่ามันคือเครื่องที่ High Precision นะครับผม แล้วก็เป็นเครื่องที่ Operate งานค่อนข้างที่จะง่าย แล้วก็ Setting ง่ายมากๆ ตั้งค่าง่ายดำเนินการง่ายประมาณนี้ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อเข้ามาหรือว่าเข้ามาดูที่โชว์รูมของเราได้เหมือนกัน ตอนนี้ก็จะเป็น หนึ่ง ชุดนะครับผม แล้วก็ฝั่งนี้ หนึ่ง ชุด แล้วก็ตัวนี้ หนึ่ง ชุด แล้วก็ตัวนี้อีก หนึ่ง ชุด ซึ่งเป็นเครื่องที่ลูกค้าให้ความไว้วางใจ แล้วก็ถือว่าเป็นเครื่องที่กระแสตอบรับดีมากๆเลยนะครับ ถ้าคนที่อยากทำธุรกิจการสกรีนแก้วอย่างเดียวเลยนะ ยังไม่ได้ทำอย่างอื่นนะ แนะนำตัวนี้นะครับ อีกหนึ่งตัวเลือกเป็นพระเอกมากๆเลยนะครับผม ครับผมทุกคนรีวิวสั้นๆประมาณนี้นะครับเพื่อที่จะอธิบายรายละเอียดเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าตัวเครื่องเวลาทำงานจริงๆจะว้าวแค่ไหนจะออโต้แค่ไหนนะครับผมบอกเลยว่ามันสุดณตอนนี้แน่นอนครับผมก็เดี๋ยวไปดูคลิป เต็มๆพร้อมๆกันป่ะ ครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโออธิบายรายละเอียดของตัวเครื่อง Mini Auto แล้วก็คลิปวิดีโอการทำงานของตัวเครื่อง Mini Auto พระเอกของเราเป็นยังไงกันบ้างครับผมถ้าลูกค้าท่านใดสนใจที่จะทำธุรกิจงานสกรีนหรือสนใจตัวเครื่องจักรหรือว่าสนใจตัวชิ้นงานนะครับว่าชิ้นงานของลูกค้าเนี่ยชิ้นงานแบบนี้ควรที่จะใช้เครื่องจักรแบบไหนในการทำงานในการสกรีนหรือต้องการวางลายจาก semi auto ให้เป็นลาย automation ทางบริษัทผมแล้วก็ตัวผมเองยินดีให้คำปรึกษานะครับยังไงโทรเข้ามาได้นะครับผม ศูนย์ แปด หก แปด สี่ สอง หก แปด ห้า เก้า หรือติดต่อทางช่องทางออนไลน์ต่างๆก็ช่องทาง ไลน์ Official นะครับผมแล้วก็ช่องทาง Facebook YouTube เนี่ยนะครับผมฝากกดติดตามกด Subscribe แล้วคุณจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆสาระใหม่ๆเกี่ยวกับธุรกิจงานสกรีนเทคนิคการสกรีนที่ทางเราเนี่ยภูมิใจที่จะนำเสนอนะครับให้กับลูกค้าขอบคุณมากๆเลยแล้วอีกหนึ่งช่องทางนะฮะช่องทาง TikTok นะฮะเป็นช่องทางใหม่ของเรานะครับผมก็จะมีทั้งฮาๆด้วยแล้วก็มีสาระด้วยนะครับผมอ่าประมาณนี้ก็เดี๋ยว อี พี หน้าเดี๋ยวเราจะไป ดูเครื่องไหนกันก็เดี๋ยวไปติดตามกันพร้อมๆกันนะฮะขอบคุณมากๆเลยครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ